สวัสดีค่ะ FC ค่ะวันนี้ก็มาดูคำพันธุ์จะตำส้มถั่ว พริกฝนก็ตกแห้งแห้งพี่น้อง นี่ค่ะ ตำส้มถั่วท่ามกลางฝนตกค่ะ FC ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะเลยค่ะ พายุเข้าฝนตก กินตำถั่วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตำถั่วให้พ่อแม่กินค่ะ ถั่วเก็บมาจากนาค่ะ FC ค่ะ โอ้ตกได้ตกดีฝนก็ได้เนาะ ตำถั่วตำถั่ว ตำให้แหลกก่อน พ่อแม่จะได้กินแบบท่าน กินแบบสบายๆหน่อยค่ะ ตำให้แหลกนิดนึง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตำถั่วตำถั่ว ตำสองมือได้พี่น้องบ่มีแหงแล้วมือเดียวอะ ตำถั่วแซ่บๆเด้อ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ มีมะนาว มะนาวเก็บมาจากสวนค่ะ FC ค่ะมะนาวใส่ลงไปเลยหนึ่งลูก ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้อง มะนาวหนึ่งลูก นี่ค่ะ FC ค่ะ โอ้เป็นตาแซ่บ ไอ้ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า3 ทัพพี แซ่บๆนัวๆเลยเพราะว่าถั่วเยอะค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ไปเลย ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขาดไม่ได้คือ ผงชูรสค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ชูรสก็1ช้อนชา ต่อไปใส่มะเขือเทศค่ะ FC ค่ะ มะเขือเทศใส่ลงไปเลย โอ้ยลูกน้อยๆนี่บ่ต้อง คุมพันว่าบ่ต้องหั่นหรอกมั้งลูกน้อยๆนี่ มะเขือเทศโอ้โห แต่แซ่บแท้ มะเขือเทศมะเขือเทศ ชอบมะเขือเทศเยอะๆอร่อยอร่อย โอ้ ฝนตกแรงเลยค่ะ FC ค่ะ ตกแรงตกแรงเลย ใช้บะเขือเสือบะเขือเทศน้อยแซ่บได้แต่พี่น้อง อร่อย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 ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง แซ่บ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  เสร็จแล้วค่ะ ขออภัยค่ะเสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ ใส่ถาดเลยค่ะ โอ้ FC ค่ะมาดูค่ะตำถั่วครูพันธุ์ป๊อดพี่น้องน้ำลายแตกมาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะตำถั่วแซ่บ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 ฝีมือครูพันธุ์ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ ใส่น้ำปลาร้า3 ทัพพีค่ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรส1ช้อนชา มะเขือเทศเล็กประมาณ10ลูกค่ะ มะนาวลูกใหญ่1ลูก พริกขี้หนูประมาณ10เม็ดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะมากินน้ำกันเลยค่ะเด้อตำถั่วแซ่บๆน้ำกันโอ้โหเปรี้ยวปาก น้ำลายแตกเลยพี่น้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะพบกับครูพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ